ตำตองนะจ๊ะ ผงชูรสหนึ่ง หมดเลยจ้า
ใส่แซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ บอกก็ตัวไข่ไปในเรื่องของชูรสเนี่ย
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะครับว่าจะทอดระหว่างอยู่แล้ว
เข้าเข้ามาจากตอนที่ออกมาสู่สายตานะคะ
พี่น้องเอ้ยเป็นอะไร เป็นมีดอยู่แบบนี้
แล้วไปบอกแม่ด้วยให้กินเสร็จ ไปบอกแม่ด้วยให้กินเสร็จ
น้ำปลาร้าค่ะโน่โน่
น้ำปลาร้าค่ะ
โน่สปอนนะคะนี่ซื้อใส่เองค่ะ ไม่มีลำมีลำค่ะ
ไหนบอกแล้ว
มาเยี่ยมนะคะ
ผักกระเยงนะคะ
ไปเลยค่ะตามใจกันไปเลยก่อนมากันผ่านคือหลักค่ะเดี๋ยวมันค่ะผ่านเท่า ตัวมีอย่าง
มาการันตีไว้มาการันตีได้ โอ้ยสวยแอนแบบสวยค่ะ แบบตัวแบบงง
ทำไมไม่เรียนที่เขาอะไรพี่น้องตรงนี้มาต่อฟัง
โอ้ยแต่หอมแห้งสีดังเลย
ก็ไปแต่กลัวมายันนี่เด้ ไม่กระโปรงพี่น้องเลยเรียกไม่เพิ่ม
คุณหล่นเนาะ คุณหล่น วิซอยอะไรอ่ะ
ชิมดูค่ะ
จริงค่ะ
วันนี้ใส่มือสารจะดามา
เป็นไงบ้างคะ
นี่มันเลย
ไปงงไหม
ก็ได้ ไปเลยเลยครับ
เออ ชิมหน่อยเหรอพี่ ตบท้ายด้วยมะเขือใช่ไหมคะ
มา มาตัวนุ่มเนาะ มะเขือคืนพอมีแล้วค่ะก็คืนไอ้มันดับ
ปกติเราใส่มะเขือคืนเนาะ
ใส่ไปเลยค่ะ
นัวมาก
เฮ้ยกันก่อนอย่างนี้
มาเลยจ้า โซ โซคิวเวอร์เออ
ว้า
สามหน่วยเนี่ย สามหน่วย
นี่ไม่เคย